จากโครงสร้างเศรษฐกิจของไทยที่เปลี่ยนแปลงไป ว่ากันว่าในปี 2559 การท่องเที่ยวจะกลายเป็นรายได้หลักของประเทศ ทดแทนการส่งออก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ตั้งเป้าจะมีรายได้ถึง 2.33 ล้านล้านบาท จากยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวแบบวิถีไทย และการบูรณาการการท่องเที่ยวที่มุ่งกระจายรายได้ลงสู่กลุ่มจังหวัดและกลุ่มชุมชน ธุรกิจ SME ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวต่างๆ จึงถูกจับตามองว่าจะเป็นปีแห่งการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อาทิ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสายการบินโลคอสต์ ธุรกิจโรงแรมและเกสต์เฮาส์ ที่คาดว่าปีหน้าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนเมืองไทยไม่น้อยกว่า 30 ล้านคน หรือเติบโตเฉลี่ยกว่า4%ขณะที่มุมมองของศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมองว่าปี 2559 ยังเป็นปีทองของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ ที่ผู้ประกอบการทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ สามารถเร่งหาผลิตภัณฑ์และบริการลงตลาดได้ทันที เพื่อเตรียมพร้อมกับกำลังซื้อของกลุ่มผู้สูงอายุ ที่คาดว่าปีหน้าจะเพิ่มขึ้นแต่3%ทั้งนี้คาดการณ์กันว่าตลาด SME ไทยจะมีกลุ่มผู้ประกอบการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือสตาร์ทอัพเข้าสู่ตลาดมากขึ้น และจะเป็นกลุ่มสำคัญที่จะสร้างรายได้ในสัดส่วนที่สูงกว่ากลุ่มที่มีประสบการณ์อยู่แล้ว แต่ผู้ประกอบการที่อยู่รอดได้ต้องเข้าใจตลาดอย่างแท้จริง
งานของเราเพราะว่า SME แค่ประมาณ 10% ที่พร้อม ที่เหลือนี่ยังไม่พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้น SME ควรจะเข้าตลาดนี้ให้เยอะขึ้นนะครับ คือมีบางเคสที่น่าสนใจที่ผมเคยได้ยินมาคือ อย่าง SME ไปออกร้านที่อินโดนีเซีย แต่ไม่ได้ทำตลาดมาดีพอ ไม่ได้ศึกษาทำการบ้านมาดีพอ พอไปออกบูธกับทางหน่วยงานที่เขานำไปเนี่ย คนอื่นก็ขายของได้ดีเชียว นะครับ แต่คนนี้คนแทบไม่เยี่ยมบูธเลย การจะไปบริการคนให้ดีมันรวมถึงการสื่อสารให้ตรงใจลูกค้าด้วย จะได้รู้ความต้องการ ตรงนี้เรายังไม่แข็งพอนะครับ
ขณะเดียวกันการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC และการใช้เทคโนโลยี 4G จะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยหนุนให้ตลาด SME เป็นช่วงขาขึ้นในปี 2559
ผมว่าเป็นจังหวะดีมากนะครับ เพราะว่า 4G มัน 1 คือความเร็วในการติดต่อสื่อสารเพิ่มขึ้นแน่นะครับ แล้ว 2 คือคนจะใช้สื่อดิจิทัลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้การทำการตลาดออนไลน์ที่เหมาะสมที่ถูกวิธีถึงแม้จะเป็นต้นทุนต่ำก็เป็นประโยชน์ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ SME เนี่ยสามารถจะทำตลาดได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น SME ปีหน้า Go online ครับ คือไปออนไลน์ แต่อย่าลืม Go on land ด้วย หมายความว่าแม้ว่าเราจะไปทำตลาดออนไลน์จนได้ลูกค้ามาแต่step ที่ 2 คือการรักษาลูกค้า เพราะออนไลน์เนี่ยลูกค้าจะสวิตช์เร็วมากกลับไปกลับมานะ Go on land คือเข้าถึงลูกค้าแบบใช้มิติความเป็นตัวตนของคนนี่แหละ เมื่อคู่แข่งออนไลน์แล้วเรา on land คนจะเห็นหน้าค่าตาเรามากขึ้น เขาจะรู้สึกผูกพันกับเรามากกว่า แล้วถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะอยู่ได้ครับ
อย่างไรก็ตามแม้ภาคธุรกิจ SME จะได้รับอานิสงส์จากปัจจัยสนับสนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆของรัฐบาล และความได้เปรียบจากกลุ่มผู้ค้าในกลุ่ม AEC ที่จะเพิ่มขึ้น แต่ยังคงต้องจับตาดูภาพรวมของเศรษฐกิจโลก และกำลังซื้อที่ยังไม่เติบโตเท่าที่ควร ที่ยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยง ที่จะทำให้ SME ไทยไม่สามารถไปไกลถึงฝั่งฝันที่หวังไว้ได้ ทีมข่าวเศรษฐกิจ NewsConnect Channel รายงาน